ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอด duangpayakorn นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะของชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตำแหน่งที่สองค่ะ รายรับรายได้นะคะ กระดุมพระคุณได้ไพ่แปดถ้วย จะมีเรื่องการติดตามนิดนึงนะคะ ชาวราศีเมษติดตามสอบถาม หรืออาจจะเป็นเรื่องของการตามผลลัพธ์ต่างๆ ในเรื่องของเงินที่ควรจะได้มานะคะ จะมีเรื่องของรายรับเข้ามา จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องการไปเจรจาตกลงด้านการเงินอะไรบางอย่าง แต่แนวทางมีความสำเร็จค่ะ เป็นการลงทุนต่อยอด เป็นการรับบางสิ่งบางอย่างจากผู้ใหญ่เป็นเรื่องของความขยับการขยับขยายการลงทุนเพิ่มเติม หรืออาจจะมีโปรเจกต์ไอเดียอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันกับคนที่มีอำนาจ และแนวทางก็เข้ามา support ช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดี มีการลงทุนกับใครบางคนที่มีอายุมากกว่า เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถก็ได้เรียกได้ว่าดวงการเงินน่ะคุณจะเหนื่อยหน่อยที่บ้านบางทีต้องทำคนเดียวเนาะมันต้องเดินทาง แต่แนวทางคือปลายทางเนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ยในเรื่องของการเงินที่เรารออยู่ก็จะมีผลลัพธ์ที่ดี จะมีโชคจากคนสูงวัย หรือมีเรื่องการเงินที่อะไรบางอย่างที่มาจากการกระทำมาจากการใช้ทักษะความรู้ มีช่องทางรายรับรายได้ใหม่ๆ หรือพบลู่ทางการเงินที่ดีอะไรบางอย่าง หรือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะมีโชคจากการเดินทางนะคะ เป็นเรื่องของลาภลอยหรือการเงินก็ได้นะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาเรื่องการเงินเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับคนที่มีอายุหน่วยงานชาวต่างชาติ เป็นเรื่องการติดต่อเป็นเรื่องของการเดินทาง แต่แนวโน้มรายรับรายได้มีเกณฑ์ที่ดี สตาร์มีความสำเร็จ สตาร์คือโดดเด่น สิ่งที่ทำอยู่เกิดการปรับการเปลี่ยนให้ดีขึ้น มีความลงตัวหรือได้รับการชื่นชม ได้รับการยอมรับจากคนใกล้ตัวหรือผู้คนให้การยอมรับในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน หรือทิศทางเรื่องของการเงินก็แนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้น ได้ปรับได้เปลี่ยนและผลลัพธ์ออกมาดีในเรื่องของการเงิน ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกเลยนะคะ ที่ทางมาดีอยู่นะคะ แต่ก็ต้องใช้จ่ายรอบคอบเนาะบางทีอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางเข้ามานะ จัดสรรดีๆค่ะ มั่นใจในตัวเองเข้าไว้ค่ะ นี่คือดวงชะตานะคะ ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ